เด็กได้ห่างจากโทรศัพท์ด้วย ถ้าน้องอยู่บ้านส่วนมากก็อยู่กับโทรศัพท์มากกว่าเล่นเกมกับเพื่อน น้องมาบวชแบบนี้ก็ดี น้องจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ น้องจะได้เรียนรู้ธรรมะด้วยค่ะ
โครงการนี้ดีมากค่ะ เพราะว่าก็ได้ให้เด็กได้มาบวช แล้วก็ได้ให้เขารู้ถึงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจะได้เผยแพร่ต่อไปค่ะ
ปลื้มปิติอะค่ะได้เห็นพิธีคือเราไม่เคยได้สัมผัสพิธีแบบนี้เลยค่ะเพราะตอนลูกชายคนโตคุณแม่คุณแม่ก็ไม่ไม่ได้คือที่วัดก็คือไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรขนาดนี้พอมานี้ก็คือแบบรู้สึกแบบตื้นตันน้ำตาคลอเลยแบบว่าดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำตาแม่ หลั่งจากใจแม่ริน เพียงแม่ได้ยินคำกล่าวอำลา ดวงใจ ของแม่จะบรรพชา ติดตามพระสัมมาไปสู่นิพพาน ปอยผมหลุดร่วง
เขาประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนนะคะ น้องเอาใบบัวชวมให้คุณแม่ที่บ้าน บอกแม่หนูขอบวชได้ไหม บอกได้ ก็ดีนะเด็กขอบวช ก็เลยอนุญาตให้ค่ะ เด็กจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเล่นเกมด้วย เด็กจะได้มีพัฒนาการ มีบทเรียนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาบ้าง อดร้องไห้ไม่ได้ตอนที่ลูกเรามาเช็ดเท้าเช็ดมือเราอะ ซึ้งนะ มัน มันซาบซึ้งอะ มันตื่นเต้น มัน มันหลายๆอย่างที่เราแบบปลื้มอะที่ลูกเราได้บวช และน้องบวชน้องก็ขอเราเอง ไม่ เราไม่ได้บังคับเขาเลยสักนิดนึง ความหวังของพ่อแม่ก็อยากเห็นน้อง เป็นเด็กดี มีพัฒนาการที่ดีค่ะ ถ้าใครมีลูกและลูกได้มาบวช มันก็ดีนะคะ ต่อ เด็กสมัยเนี้ย เพราะเดี๋ยวนี้เห็นหลายๆอย่าง เรื่องยาบ้างอะไรบ้าง มันหลายๆอย่างพี่ สังคมเดี๋ยวนี้ ถ้าลูกได้มาอยู่ตรงนี้ดี ลูกจะได้ฟังธรรมะด้วย พ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วพี่ ทำงานตอนเช้า ออกจากบ้าน ตอนเย็นก็เข้าบ้าน เราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งลูกเราทำอะไรบ้าง แต่ถ้ามีโครงการแบบนี้ ถ้าลูกมาก็ดีนะ คือจากใจคุณแม่ขอบคุณนะคะ ที่ว่าจัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
เขาเป็นคนมาบอกผมเองครับว่าพ่อแม่อา พอดีหนูรู้สึกว่าหนูอยากบวชอะ ตอนแรกผมก็คิดนะเอ๊ะเขาจะ เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหมเนาะผมก็คิดนะ พอดีอ่ะว่ายังไงเขาตั้งใจเนาะผมก็เลย โอเคเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจมากครับที่ว่าไม่ ครั้งแรกเลยที่ว่า ความเป็นพ่อที่ได้มาในจุดนี้นะ จากที่ตัวเองเคยบวชมาแล้วก็ทำให้พ่อให้แม่ของผมนะ ก็มาเจอจุดนี้ก็รู้สึก มีความสุขและดีใจมาก ที่ลูกได้บวชวันนี้ ดีใจกับเขานะที่เขาตั้งใจ ฝึกให้เด็ก มีความมีมีสติขึ้น มีอะไรที่ใจเย็นขึ้นนะครับทำแบบคือแบบไม่ ไม่ใช้ อารมณ์ไม่ใช้ความรุนแรงเข้ามาครับแบบมีความคิดขึ้นมีมีมีอะไรที่ว่าไม่มี พุทธศาสนาขัดขัดเกลาจิตใจอะครับจะทำอะไรที่ว่ารุนแรงก็จะได้มีสติเตือนใจตลอด และอยากให้เด็กเข้ามาบวชอย่างเงี้ย มาขัดเกลามาแบบอบรมนิสัยหลายอย่างครับ ดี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 มากเลย ตื้นตันใจมากครับ แบบครั้งหนึ่งเนาะ ลูกเขาเช็ดเท้าให้พ่อ ดีใจมากเหมือนกับว่าเขา เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาแบบ เออมีอะไรที่ มีความตั้งใจครับพูดง่ายๆเนาะเขามีความตั้งใจที่จะบวชจริงๆเนาะ
เขาก็ มาขอ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้มาเพราะว่าไกล ทีนี้เขาก็ขอทุกวันเขาว่าเขาอยากบวช ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากบวช เขาก็บอกว่า บวชแล้วเขาจะได้บุญ ก็เลยให้เขาบวช แต่ว่า แต่ว่ามาก็ถามหลายครั้งว่า จะกลับไหม เขาบอกเขาก็ยืนยันว่าเขาอยากบวช เขาขอบวช ปลื้มที่แบบว่าเขาตั้งใจที่จะบวชแล้วก็เขาก็ นึกถึงว่าเขาอยากบวชแล้วเขาก็จะได้บุญแล้วก็เขาจะได้ ให้พ่อแม่ได้บุญด้วยอย่างเงี้ย เขาก็บอกแบบนี้ ก็เลยให้เขาบวช ซึ้งที่แบบว่าเห็นลูก เช็ดเท้าแล้วก็ นึกถึงพระคุณพ่อแม่อย่างเงี้ย ขอบคุณมากที่ที่มีโครงการนี้ทำให้ได้รู้ว่าเออลูกอยากปฏิบัติอยากบวชแล้วก็อยากให้ ทุกๆปีมีการบวชแล้วก็อยากให้ลูกมาบวชแล้วก็อยากให้ ทุกคนที่มีลูกหลานผู้ชายอย่างเงี้ยให้ได้มาบวช จะได้รู้ว่าการปฏิบัติการฝึกแล้วก็ลูกจากอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนก็อาจเขาจะใจเย็นลงแล้วก็ได้มีมนุษยสัมพันธ์แล้วก็ได้มีเพื่อนก็ยังนั่งคิดว่าเขาจะติดเกมเขาจะห่วงเล่นเกมไหมแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เขาทำได้เขาสวดมนต์ได้เขาอยู่กับเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ จากที่ว่าเขาเป็นคนขี้กลัวเขาก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าเราพ่อแม่เนาะถ้าว่าสนับสนุนในลูกถ้าว่าลูกแบบ มาขออะไรแล้วเป็นในทางที่ดีเราก็สมควรสนับสนุนค่ะ
ลูกติดเกมค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอยู่บ้านเขาก็น่าจะเล่นเกมเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าพอดีว่ามีเพื่อนแนะนำมาว่ามีโครงการบวชเกอก็เลยเออมีความสนใจว่าคือเขาจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย ได้ห่างโทรศัพท์ด้วย แล้วก็ได้ มาเอ่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ค่ะ ก็คือคิดว่าเอออย่างเงี้ยแหละมันมันได้ได้บุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความยินดีที่จะให้ลูกเข้ามาร่วมในโครงการนี้ คุณแม่คิดว่าเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ ควรที่จะมาฝึกแบบนี้มามาบวชเพื่อได้ศึกษาพระธรรมด้วย เพราะว่าอย่างที่วัดเนี่ยคือเราไม่ได้สอนว่าไอ้การว่าแค่การถือศีลอย่างเดียว แต่ว่าสอนเกี่ยวกับว่า เออเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงให้เป็นคนดี อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการฝึกมีการแบบมีสันทนาการที่เป็นประโยชน์กับเด็กรุ่นใหม่ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางคนเขาจะไม่รู้จักการรอคอย อย่างที่นี่ก็คือต้องทำงานกันเป็นกลุ่มด้วย แล้วก็คือจะต้องรอเพื่อให้ไปทำงานพร้อมกันค่ะไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ว่าไปไปคนเดียวไม่ทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มด้วย บางทีก็ได้ฝึกการเป็นผู้นำ คือพระอาจารย์ก็ท่านก็จะสอนค่ะในเรื่องของศีลธรรมธรรมะ การใช้ชีวิตทุกๆอย่าง คือเด็กรุ่นใหม่อ่ะเอ่อ ควรจะต้องมีมามาศึกษาแล้วก็มาฝึกกันแบบนี้
แม่ขอภาวนา ให้ลูกยา ไปถึงที่สุด แห่งธรรม